วันนี้ที่มาสวยมากคำคำพี่น้องครับเห็นมันติดป้ายอันนี้ครับพี่น้องครับเนี่ยบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนพรครับ เลขที่หนึ่ง
ไปตาหอดข้างหลังบ่เนาะอันขอถุงเลยค่ะ ผู้ใดมีถุงอยู่หน้าห้างผู้ใดมีถุงเนี่ยค่ะขอถุงเนี่ย มีถุงบ่แม่โอ้ยมีแต่ถุงใส่เกียร์ตัวนี้เฮ็ดจังไดเฮาจะสิเก็บเงินเบิดบัดเทื่อนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่หลังปั๊มปตทปู่เจ้าสมิงพรายจังหวัดสมุทรปราการเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่ที่นี่ก็คือสถานที่ที่อีหลามาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการเทื่อแรกค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไปออดิชั่นกับแม่แล้วเนาะค่ะ สถานที่นี้นี่ถือได้ว่าเป็นสถานที่แจ้งเกิดของอีหลาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพออีหลาไปถึงปั๊มน้ำมันตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องก่อนที่จะย่างเข้าไปหาเวทีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รออยู่ตรงนั้นก็มาให้การต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยพี่น้องเบิ่งแล้วก็อบอุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศกันนิดนึงเนาะค่ะ
พี่สาวครับติดตามทุกคอนเสิร์ตน้องเลยติดตามน้องเลย ขอบคุณครับ
ฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับลำเพลินออนไลน์เริ่มจากพรุ่งนี้นะครับ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หก
สาม ที่หก หนึ่งวัน
ห้าวัน
หกวัน
ห้าวัน หกวัน
เออ วันแรกถ้าหนึ่งวันหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
ถ้าสามวันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบแปด
ถ้า เออสองร้อยเจ็ดสิบแปดถ้าเหมาเหมาหกวัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบห้าและวันที่หกโปรโมชั่นพิเศษครับ
ห้าสิบห้าบาท
วงหนึ่งปะทะวงสอง
ส่วนในเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ลงข้อความเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ได้เขียนข้อความว่าเรียบร้อยสวยงามตามหลักฮวงจุ้ยขอเป็นลายดอกลำดวนดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษถ้าผู้ใดมีความรู้เรื่องป้ายจะฮู้ดีว่าเป็นหินแผ่นเดียว เป็นหินแผ่นเต็มบ่มีรอยต่อค่ะบ้านเลขที่ก็หนึ่งเก้าเก้าหมู่สี่บ้านหนองคูเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนพ่อๆแม่ๆหลายๆคนนอกจากจะเบิ่งความสวยงามของป้ายบ้านอีหลาแล้วเนาะค่ะพี่น้องนอกจากนั้นก็ยังได้เบิ่งตัวเลขที่อยู่ในป้ายอีกค่ะพี่น้องส่วนพ่อสร้างศรีสะเกษจากบ้านเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ย่างไปถ่ายคลิปบ้านอีหลาค่ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ได้ช็อตเด็ดเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเห็นป้ายชื่อบ้านอีหลาสวยงามมาติดตั้งค่ะเพิ่นก็ได้ถ่ายคลิปให้พวกพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งนำพวกเขาไปเบิ่งคลิปนิดนึงเนาะค่ะ
วันนี้ที่มาสวยมากคำคำพี่น้องครับเห็นมันติดป้ายอันนี้ครับพี่น้องครับ นะครับบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาพรครับ เลขที่หนึ่งเก้าเก้านะครับพี่น้องครับ สวยงามประการโอ้มีดอกลำดวนพร้อมตัวนี้พี่น้องครับ ลายดอกลำดวนครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับให้ดูเต็มเต็มจอนะครับผม บ้านอุ๋งอิงรัตนาพรครับ หนึ่งเก้าเก้าหมู่สี่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองศรีสะเกษครับผม ลายดอกลำดวนครับ เป็นเกรนิตครับกรอบ กรอบสีน้ำตาลครับ ด้านในออกสีบอดำครับมันน่าจะเป็นสีเทา เขาเรียกว่าเกล็ด เกล็ดเงินหรือเปล่าครับผมจำไม่ได้ว่าลายนี้เพิ่นว่าอีหยังครับ นี่ครับพี่น้องครับ สวยงามครับผม เต็มกรอบแต่ผมเลยพอดีพอดีครับ
อีหล่าก็สมเป็นเพชรชาวดินอีหลีเลยเนาะค่ะพี่น้องแม้กระทั่งป้ายชื่อบ้านเจ้าของก็บ่ลืมสัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษเลยเนาะค่ะค่ะแสดงถึงถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะสุดยอดมากเลยค่ะพี่น้องนอกจากมีความหมายดีๆแล้วเนาะค่ะจากตัวหนังสือสีทองแล้วเนาะค่ะพี่น้องยังมีสัญลักษณ์ของจังหวัดอีกค่ะพี่น้อง ส่วนบอสโจเนาะค่ะหมู่บ้านก่อนเดินทางกลับก็ได้ย่างสวนทางกับน้องใหม่อนันตญากับพี่น้องค่ะเบิ่งมือเพิ่นแล้วเพิ่นก็เฮ็ดมือแบบตรงๆลงมาประมาณว่าลูกสาวนี่คือสิอ้วนแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเริ่มจะบ่มีเอวแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับเจ้านาย
ใช่ ใช่ค่ะ โมเมนจ้ะ รุ่นพี่ออมแอมจ้ะ ว่าถ้าได้หอดขยายได้ โอ้ยเราไปไร
ต้อง
ใหม่
ต้องกิน
ต้องอีหยัง
ไม่ต้องกินเยอะๆกว่านี้หน่อยเจ้านาย
ปลาแบบนี้มันยังไม่อ้วนเลยเหรอ
เพิ่นก็คือจะบอกกับลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องว่าตอนนี้เริ่มอ้วนแล้วค่ะค่ะน้องใหม่ก็ได้บอกพ่อว่าตอนนี้ยังบ่ได้ขยายชุดเลยแสดงว่าเจ้าของบ่ได้อ้วนค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นตาฮักดีเนาะค่ะหมอลำเบบีก็ได้สร้างรอยยิ้มค่ะพี่น้องสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ตามประสาเด็กน้อยอายุแค่สิบสามปีเองเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กระแสหมอลำเบบีน้องวันใหม่อนันตญาก็กำลังมาแรงเนาะค่ะพี่น้องด้วยความที่ว่าเป็นเด็กน้อยช่างพูดช่างจาก็เฮ็ดให้ผู้ใหญ่ในวงพ่อๆแม่ๆในวงเอ็นดูเนาะค่ะพี่น้องเพราะการใช้กับพาลูกสาวเฮ็ดคอนเทนต์เนาะค่ะพี่น้องพาไลฟ์สดค่ะก็เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้รู้จักหลายขึ้นพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็เอ็นดูเนาะค่ะพี่น้องนับว่าเป็นบุญวาสนาของน้องอีหลีเนาะค่ะบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีผู้ใหญ่ทางบ้านติดตามมาดูแลภายในวงค่ะแต่ก็ยังมีพ่อๆแม่ๆค่ะทั้งพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทั้งพ่อๆแม่ๆในวงค่ะเอ็นดูค่ะพี่น้องค่ะแม้กระทั่งแม่น้อยแม่น้องอุ๋งอิงเนาะค่ะแล้วก็น้องอุ๋งอิงเองค่ะพี่น้องก็ได้ให้ความเอ็นดูหมอลำเบบีอย่างมากเลยค่ะจน ได้ชวนน้องไปบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ชวนไปบ้านของอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องได้นอนห้องเดียวกันแล้วก็ได้นอนเตียงเดียวกันกับพี่อุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องนับว่าเป็นบุญวาสนาของน้องใหม่มากเลยค่ะซึ่งบ่มีผู้ใดได้นอนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงที่มาเดินสายกทมและปริมณฑลช่วงนี้ค่ะพี่น้องค่ะเสี่ยนนท์เนาะค่ะหรือพ่อนนท์กับแม่บีค่ะก็ได้ดูดูแลลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะได้พาไปคอนโดส่วนตัวของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องค่ะนับว่าเป็นบุญวาสนาของน้องอีหลีค่ะน้องใหม่อนันตญานี่นอกจากได้นอนคนแรกในเตียงพี่อุ๋งอิ๋งในห้องพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็ยังได้เป็นคนแรกที่ได้ไปนอนคอนโดของพ่อนนท์แม่บีอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนับว่าเป็นบุญวาสนาของน้องค่ะค่ะส่วนเมื่อคืนนี่เนาะค่ะช่วงคอนเสิร์ตของยีลาค่ะพี่น้องช่วงทำการแสดงพ่อพ่อแม่แม่ที่มาให้การต้อนรับกับพี่น้องโอ้ยอุ่นหนาฝาคั่งค่ะเห็นแล้วก็ดีใจนำอีหลาค่ะค่ะต่างยื่นทิปให้ลูกสาวค่ะพี่น้องจนเต็มกระตาเลยค่ะจนอีหลาได้ถามหาว่าผู้ใดมีถุงบ่ค่ะพี่น้องค่ะอีหลาขอถุงหน้าเวทีเลยค่ะเพื่อที่จะมาใส่ทิปเบิ่งแล้วก็เป็นตาฮักค่ะค่ะพี่น้องค่ะออนซอนในความฮักความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีให้กับอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
เป็นตาหอดข้างหลังบ่เนาะ อัน ขอถุงเนี่ยค่ะ ผู้ใดมีถุงอยู่หน้าห้าน ผู้ใดมีถุงเนี่ยค่ะ ขอถุงเนี่ย <laughs> มีถุงบ่แม่ โอ้ยมีแต่ถุงใส่เกียร์ตัวนี้ เฮ็ดจังไดเฮาจะสิเก็บเงินเบิดบัดเทื่อนี้
ดีใจนำอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิไปไสมาไสพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับค่ะพี่น้องโดยเฉพาะเวลาลงไปกรุงเทพและปริมณฑลเนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ทางพุ่นค่ะเพิ่นก็รอคอยอยู่แล้วค่ะพี่น้องรอท่าจับมือลูกสาวเนาะค่ะรอท่าให้การต้อนรับดีใจนำอีหล่าแล้วก็ทีมงานรถตู้ค่ะค่ะพี่น้องค่ะคืออย่างมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องพอลงรถไปค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็มาท่าอย่างมากมายเลยค่ะพี่น้องคืออย่างคลิปที่ผ่านมานี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นแล้วก็ดีใจนำค่ะดีใจนำอีหล่าค่ะเวลาลงกรุงเทพและปริมณฑลแต่ละเทื่อนี่อบอุ่นขนาดเลยค่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ